ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ TOYOTA REVO นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ AC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ Start นะครับเหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะ Start ติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ ตรงนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ สั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ กดล็อกนะครับ กดล็อกที่ smart door จะมีเสียงนะครับ กดปลดล็อกที่ smart door จะไม่มีเสียงนะครับ สังเกตไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ ถ้าสั่งล็อกที่รีโมทจะมีเสียงล็อกและคลายล็อกนะครับ คลายล็อกนะครับ สั่งล็อกนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้วนะครับ ภายใน 15 วินาทีนะครับ สามารถสั่งสตาร์ทระยะไกลด้วยรีโมทได้นะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ จะมีเสียงตอบรับมา3ครั้งนะครับ รถสตาร์ทอยู่รถจะล็อกอยู่นะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตว่ารถล็อกนะครับ